วันนี้มาอยู่ที่สถานีรถไฟหลวงจิตรลดานะครับ ตรงป้ายหยุดรถของโรงพยาบาลรามา เรามารอขบวนรถจัดเฉพาะพิเศษนะครับ เป็น รถที่จะไป ใต้นะฮะไปรับทหารเรือผลัดใหม่ ของปี 2568 ครับผลัดที่ 1 เพิ่งจะจับ เกณฑ์ทหารกันไปเมื่อต้นเดือนเมษายน วันที่ 1 นี้ก็เริ่มแล้วครับผลัดแรกผลัดที่ 2 ก็น่าจะเดือนสิงหานะครับผลัด 3 เดือน 1 พฤศจิกา ผลัด 4 1 กุมภา ก็จะยาวๆไปผลัด 4 นี้ได้เวลาเตรียมตัว 1 ปีนะฮะ จับเมษาปีนี้ เข้าไปรายงานตัวอีกทีก็คือ ปีหน้าเลย เราอยู่กันที่ป้ายหยุดรถของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นรถชานเมืองซะส่วนมากครับที่ผ่านมา ตอนนี้ก็มีขบวนรถผ่านมาหนึ่งขบวน ซ้อม 4418 รถจากตะพานหินครับขบวนที่ 212 รถจัดเฉพาะนั้นมาออกเที่ยงตรงนะครับมาถึงนี่น่าจะราวๆ10 กว่านาทีเลย อ้าว ผ่านจุดตัดถนนศรีอยุธยาไป ตอนนี้รถมาแล้วนะครับเสียเวลาไป39 นาที กำลังจะผ่าน จุดตัดถนนศรีอยุธยาครับ เครื่องกั้นลงหมดแล้วนะ ขบวนที่ 969 เดินทางไปทุ่งสงครับ รับทหารเรือผลัด1/2568 ได้เป็นฮิตาชิ 4520 ทำขบวน เป็นชุดรถจัดเฉพาะนะครับ เป็นตู้ชั้น 3 ทั้งหมดเลย มีตู้แอร์ตู้เดียวครับ เป็นรถบนทป 1129 รอสัญญาณไฟครับ ที่จุดตัดราชวิถี ไฟเขียวแล้วครับ ออกได้